ธาตุไฟเนี่ยเกิดจากเปลวความร้อน มารวมกัน เป็นกองไฟ เปลวความร้อนนั่นเรียกว่ากำเดา นะเป็นกำเดา นะกำเดาไม่ใช่เลือดกำเดานะในทางการแพทย์แผนไทยกำเดาเป็นตัวกำเนิดธาตุไฟกำเดาและจำนวนเยอะๆๆหรือเปลวความร้อนจำนวนเยอะมาเกิดเป็นกองไฟ แล้วกองไฟนั้นหรือธาตุไฟเหล่านั้นไปทำหน้าที่อะไร ก็เรียกชื่อตามนั้น ก็มี4หน้าที่หลักๆด้วยกัน ตัวที่1ก็คือไฟอุ่นกาย คือทำให้ร่างกายเรารักษาอุณหภูมิร่างกายไว้ที่ 37 องศาเซลเซียส ซึ่งมันเป็นอุณหภูมิที่โดยทั่วไปมันสูงกว่าอุณหภูมิข้างนอกนะครับทำให้เราอุ่นอยู่ได้นะก็เรียกไฟอุ่นกาย มีชื่อเรียกว่าสันตัปปัคคี ไฟนี้ก็เทียบได้กับพลังงานที่เกิดจากกระบวนการเมตาบอลิซึม เมตาบอลิซึมคือพลังงานเคมีในเซลล์ของเรา ซึ่งเกิดการสร้างพลังงานขึ้นมาทั้งในไซโตพลาซึมและก็ในไมโตคอนเดรีย โดยอาศัย น้ำตาลกลูโคสเป็นพลังงานที่สำคัญ และทำให้เกิดสารพลังงานสูงนะที่จะเอาไปใช้ทำให้เกิดพลังงานความร้อนเกิดปฏิกิริยาเคมีในร่างกายที่เรียกว่าอะดีโนซีนไตรฟอสเฟตหรือ ATP เพราะฉะนั้น ATP เนี่ยมันก็คือกำเดานะในทางการแพทย์แผนไทย หรือกำเดาในทางการแพทย์แผนไทย หรือเปลวความร้อนก็คือ ATP ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันนั่นเองนะชนิดที่2เนี่ยเป็นไฟย่อยอาหาร เราเรียกว่าปริณามัคคี ไฟย่อยอาหารก็คือเป็นไปทำให้อาหารซึ่งมี ขนาดใหญ่เป็นขนาดเล็ก และจากขนาดเล็กก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ เอาไปสร้างเป็นเนื้อเยื่อธารณธาตุเอาไปเผาผลาญจนเกิดเป็นกำเดาเป็นไฟที่เอากลับมาใช้ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นปริณามัคคีก็คือไฟย่อยอาหาร ตัวที่3เป็นไฟที่ทำให้เกิด จิตใจระส่ำระสายนะฮะ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยผมอาจจะเห็นต่างจากในตำรานิดหนึ่งก็คือว่า มันเป็นไฟกระตุ้นการทำงานของหัวใจ